สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ไว้หน้า นครฟาดศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระ คือสมุนลิ่วล้อบริวารประยุทธ์ ชี้ช่องโค่นรัฐบาล อดีต สสนครมาฉิม เสนอแนวรบในสภา เพื่อไทยก้าวไกล และมวลชนปฏิวัตินอกสภา ทำศึกคู่ขนาน อย่างมีเอกภาพ มียุทธศาสตร์ มีโอกาสโค่นเผด็จการคสช.นายนครมาฉิม อดีต สสจังหวัดพิษณุโลก โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล หากจะจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า พวกท่านจะต้องสามัคคี มีเอกภาพ และวางยุทธศาสตร์ร่วมกับมวลชน แนวรบนอกสภา มิฉะนั้นท่านเพียงชนะศึก แต่แพ้สงคราม รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจให้ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์ดำรงอยู่ อย่างมั่นคงตลอดไป โดย หนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่มีอำนาจมากที่สุดได้รับการแต่งตั้งจากคณะโจรกบฏ คสช.พวกเขาจึงรับใช้ทรราช คสช.ศาลและองค์กรอิสระจึงเป็นเครื่องจักรสังหารให้โจรกบฏ คสช.ใช้เป็นเครื่องมือประหัตประหารนักการเมืองและพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยการยุบพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน พรรคไทยรักษาชาติ พรรคอนาคตใหม่ คือตัวอย่างที่เผด็จการใช้องค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรม ประหัตประหารในนามของกฎหมาย หรือกระบวนการยุติธรรม การที่ฝ่ายเผด็จการ โดยเฉพาะประยุทธ์ ประวิตร และลิ่วล้อบริวารของเผด็จการ รอดพ้นจากทุกข้อกล่าวหา และทุกความผิด แม้จะมีหลักฐานการกระทำความผิดชัดเจนเพียงใด ก็ไม่ระคายผิวของทรราชได้ จึงบ่งชี้ชัดว่าพวกเขาคือพวกเดียวกัน องค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรม คือสมุนลิ่วล้อบริวารของเผด็จการอย่างปราศจากข้อสงสัย สอง เผด็จการคสช.แต่งตั้งสว สองร้อยห้าสิบ คน และให้มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีได้ มีวาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปี เลือกนายกได้ถึงสองครั้ง จึงเป็นกติกาที่โกงที่สุด เอาเปรียบที่สุด ไม่มีที่ไหนในโลกประชาธิปไตยเขาทำกัน เพราะถ้าใช้กฎกติกาปกติเป็นธรรม พวกเขาจะไม่มีทางชนะ จึงสร้างกฎกติกาที่คดโกง เอาเปรียบอย่างวิปริต เพื่อให้เลือกทรราช คสช.ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่สนใจเสียงของประชาชน สวเหล่านี้จึงเป็นเสาค้ำยันให้ระบอบเผด็จการสืบทอดอำนาจอย่างมั่นคงจนถึงวันนี้ แม้ประชาชนและพรรคการเมืองฝ่ายค้านจะพยายามแก้ไขตัดอำนาจของสวออกไปก็ไม่อาจทำได้ สุดท้ายทำได้แค่แก้ไขจากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบเท่านั้นโดยไม่มีการแก้ไขเชิงระบบที่เป็นธรรมเชิงโครงสร้างที่เป็นประชาธิปไตยแม้แต่น้อยรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ จึงยังเป็นกฎของโจรกบฏโดยโจรกบฏและเพื่อโจรกบฏที่เหล่าทรราชและตระกูลปรสิตได้ประโยชน์สูงสุดแนวรบในรัฐสภาภายใต้กฎโจรกบฏพรรคเพื่อไทยในฐานะทัพใหญ่และก้าวไกลทัพหน้าต่อให้ได้รับความนิยมจากคนที่ฉลาดตื่นรู้มากเพียงใดก็ไม่อาจชนะสงครามระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการได้อย่าลืมว่าศาลองค์กรอิสระเครือข่ายราชการเครือข่ายความมั่นคงทางด้านทหารเครือข่ายมหาดไทยรวมถึงกลโกงและการล่อหลอกด้วยการกู้เงินมาแจกอย่างบ้าคลั่งของรัฐบาลเผด็จการนี้ที่ไม่เคยสนใจว่าประเทศไทยคนไทยจะหายนะในอนาคตคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ก็ยังคงสนับสนุนเผด็จการทรราชนี้มีอยู่ไม่น้อยการเอาชนะระบอบเผด็จการและพรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการภายใต้กฎของโจรกบฏจึงเป็นไปได้ยากยิ่งที่สำคัญตระกูลปรสิตได้ประโยชน์สูงสุดดังใจปรารถนาทุกอย่างจึงยังคงใช้เผด็จการคสช.เป็นเครื่องมือสนองความต้องการและสนับสนุนให้อยู่ต่อศึกนี้จึงหนักยิ่งขึ้นเป็นเท่าทวีคูณแล้วจะมีแนวทางใดที่จะชนะและสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้ผู้เขียนจึงขอเสนอ หนึ่ง แนวรบในสภาพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคร่วมฝ่ายค้านฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องร่วมลงสัตยาบันสามัคคีกันมียุทธศาสตร์ร่วมกันหลีกทางให้กันในบางเขตไม่ชิงดีชิงเด่นกันไม่โจมตีใส่ร้ายกันและไม่ให้มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยทำลายกันเองเพื่อให้ได้สสฝ่ายประชาธิปไตยให้มากที่สุดแบบแลนสไลด์ สอง แนวรบนอกสภามวลชนฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องไม่ถืออารมณ์ความรักความชอบในพรรคหรือหัวหน้าพรรคส่วนตนเป็นใหญ่แต่จะต้องดำเนินการตามแผนตามยุทธศาสตร์และยุทธวิธีขับเคลื่อนตามภารกิจและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสอดประสานเป็นขบวนการมีเอกภาพและเข้มข้นจริงจังถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งใหญ่ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพเป็นแนวรบนอกสภาที่มีพลังซึ่งในทางทฤษฎีอาจเรียกได้ว่าเป็นมวลชนปฏิวัติ สาม ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และพลเรือน รวมถึงรัฐวิสาหกิจที่รักประชาชน รักประชาธิปไตย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม อบต ทั้งท้องถิ่นและท้องที่ หากท่านต้องการให้บ้านเมืองของเราข้ามพ้นจากยุคมืด ยุคทรราชครองเมืองก็ขอให้ท่านหันกลับมารับใช้ประชาชน อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย อย่าเป็นเครื่องมือให้ระบอบปรสิต ระบอบเผด็จการทรราชอีกต่อไป โดยเฉพาะทหารซึ่งมีปืนจะเป็นผู้ปิดฉากระบอบปรสิต ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์นี้ได้เพราะหากกระบวนการทัพฝ่ายประชาธิปไตยยังสู้แบบสเปะสปะ ขาดเอกภาพ เอาแต่ชิงดีชิงเด่น ถือประโยชน์เฉพาะหน้า ไม่มีแผนการ ไม่มียุทธวิธี และไม่มียุทธศาสตร์ร่วม ก็ยากที่จะชนะระบอบเผด็จการที่เข้มแข็งนี้ได้ แนวรบในสภาและแนวรบนอกสภา จึงจำเป็นต้องทำศึกคู่ขนาน สอดประสาน เป็นขบวนการ เป็นเครือข่าย อย่างมีเอกภาพ มียุทธศาสตร์ เท่านั้นโอกาสชนะจึงจะพอมี ปัญหาคือแล้วใครจะเป็นผู้มากประสบการณ์ มากบารมี เป็นที่ยอมรับ และสามารถนำทัพฝ่ายประชาธิปไตยในยุคสมัยนี้ได้ ทั้งที่มีศาสตร์และศิลป์ จึงอยากเสนอให้มวลชนฝ่ายประชาธิปไตย เสนอบุคคลที่มีคุณสมบัติ มีความพร้อม มีอุดมการณ์ เด็ดเดี่ยวมั่นคง มาเป็นแม่ทัพฝ่ายประชาธิปไตย เพื่อทำศึกชิงเมือง ชิงอำนาจรัฐ และนำการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยอย่าปล่อยให้ประเทศของเรา ลูกหลานของเรา จมอยู่กับระบอบการปกครองของตระกูลปรสิตและเผด็จการฟาสซิสต์ที่ไร้อนาคต ไร้ความหวังและถูกไล่ล่า จนสูญสิ้นชีวิตและอิสรภาพเช่นนี้อีกเลย นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก อดีตประธานคณะกรรมการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ